โพสต์ล่าสุดหวานเจี๊ยบผจกชมพู่ติดแฮชแท็กเด็ดหลังมีข่าวลือร้อนฉ่าหวานเจี๊ยบผู้จัดการชมพู่อารยาเคลื่อนไหวติดแฮชแท็กเด็ดหลังน็อตวิศรุตชมพู่โดนข่าวลืออยู่ดีๆน็อตวิศรุตรังสีสิงหิพัฒน์และภรรยาชมพู่อารยาก็ถูกโยงข่าวเมาส์สามีนางเอกเอียงซ้ายมีบ้านน้อยจนกระทั่งวงในออกมายืนยันคู่นี้รักกันดีพ่อน็อตไม่มีวันทำแบบนั้นแน่นอนและมีภาพน่ารักน่ารักอยู่ด้วยกันนอกจากนี้พ่อน็อตก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยถึงเรื่องพินัยกรรมสมบัติโดยบอกว่าถ้าผมเป็นอะไรไปทุกอย่างก็คือยกมอบให้กับชมพู่อารยาแต่เพียงผู้เดียวทุกอย่างที่เป็นของผมไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นล่าสุดพี่หวานเจี๊ยบผู้จัดการแม่ชมก็ยืนยันอีกเสียงเรื่องข่าวลือที่ถูกโยงโดยแชร์ภาพข่าวแม่ชมและพ่อน็อตเรื่องพ่อน็อตยกสมบัติหมื่นล้านให้ชมพู่โดยระบุข้อความเพิ่มเติมว่าแฮชแท็กตามนั้นคือจบแฮชแท็กฟ้ารักพ่อเอาเป็นว่าข่าวลือข่าวเมานั้นจบปัดผ่านคู่นี้ไปเลยจ้า